สวัสดีพี่น้องชาวแกร็บและลูกค้าทุกคนนะครับ ผมเป็น partner ขับแกร็บนะครับ เมื่อสักครู่นี้ ไปรับออเดอร์มาร้านหนึ่ง เป็นน้ำสองแก้ว ฝนตกครับข้างนอก ฝนตกแรงเลย ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับผมก็อยู่กับน้อง partner อีกคนหนึ่งที่เขาส่งอาหารเสร็จแล้วนะครับ ก็อยู่ด้วยกันนะครับถึงที่หมายเรียบร้อยแล้ว โทรติดต่อลูกค้าไม่รับสายแชทก็ไม่อ่านนะครับ ผมผ่าฝนไปรับออเดอร์ให้ ฝนตกหนัก ลมแรงด้วยนะครับ แต่พอรับมาถึงที่แล้ว ไม่ลงมารับของหายหัวหนีเหมือนคลิปที่เป็นข่าวแบบนั้นเลยนะครับ ถึงระยะทางมันไม่ได้ไกลครับ แต่ผมตากฝนมาเอาชีวิตมาเสี่ยงนะครับ ลูกเมียนอนรออยู่บ้านนะครับ แต่เพื่ออะไรครับ เพื่อ เพื่อสิ่งที่ทำมาครับ เรายินดีด้วยใจอยู่แล้ว บริการด้วยใจอยู่แล้ว แต่ลูกค้ากลับมาทำแบบนี้ ซึ่งมันไม่ถูกต้องเลย ไม่แฟร์เลย ผมได้แค่น้ำสองแก้วมากินฟรีๆ ค่ารอบไม่ได้นะครับ ค่ารอบส่งไม่ได้นะครับ ถึงมันจะไม่แค่ไม่กี่บาทนะครับ แต่มันก็เป็นเงินครับ ผมสามารถเอาเงินนั้นอะไปซื้อนมให้ลูกได้นะครับ แต่ลูกค้ากลับมาทำแบบนี้นะครับ ซึ่งมันไม่น่ารักเลย ลองคุณมาขับรถแบบพวกผมดูบ้าง และเจอแบบนี้คุณจะรู้สึกยังไงนะครับ ก็สมควรแล้วที่คลิปที่เป็นข่าวอะครับ เขาด่าขนาดนั้นก็สมควรแล้วครับ ผมไม่อยากจะด่านะครับ ผม ผมไม่ได้กลัวอะไรเลยนะครับพุ่งตรงครับ ศูนย์แก๊ปจะแบนผมจะอะไรผมก็แล้วแต่เลยนะครับ ผมไม่กลัวเลยนะครับ เราผมเนี่ยหลายๆคนเนี่ย partner เขาตากฝนมาบริการด้วยใจอยู่แล้วพอเข้าใจว่าลูกค้าออกไปข้างนอกไม่ได้ลูกค้าหิวนะครับ แต่พวกผมเนี่ยครับ ก็มาเสี่ยงแบบนี้นะครับ แต่ลูกค้ากลับมาเทกันแบบนี้ ซึ่งซึ่งเป็นอะไรที่มันน่าเกลียดครับ จรรยาบรรณมันไม่มันความเป็นคนนะครับ ผมพูดตรงครับ หมายังมีความรับผิดชอบอย่างสักกว่าอีกครับพูดตรงเลยนะครับ ไม่อยากจะด่านะครับ นี้พูดกันแบบแฟร์ๆตรงๆเลยนะครับ ถ้าคิดว่าสั่งแล้วไม่มีความรับผิดชอบนะครับ อย่าสั่งครับ ออกมาหาซื้อกินเองครับ ใส่เสื้อกันฝนออกมาเลยนะครับ ฝนก็ตกหนักนะครับ ผมก็ผ่าฝนก็มาอยู่แล้วนะครับ แต่กลับมาทำกันแบบนี้หืมแบบ ผมก็เข้าใจนะครับ แต่ว่า มันไม่แฟร์ครับ นะครับถึงผมจะไม่ได้เสียเงินซื้อหรือว่าเสียเครดิตไปมันเคลมได้ถูกต้องครับมันเคลมได้ครับ แต่นะครับขับผ่าฝนมาครับเสี่ยงลมก็แรงนะครับ ซึ่ง มันน่าเกลียด นะครับ น่าเกลียดมากๆนะครับก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับที่หลายคนที่เขาสั่งแล้วก็รับผิดชอบมารอเอาอาหารนะครับอันนั้นก็ขอบคุณลูกค้าแทนบริษัทด้วยนะครับ แต่แบบนี้ ฝากเรื่องนี้ไปถึงบริษัทแกร็บนะครับถ้าลูกค้าประเภทนี้นะครับ แบนไปเลยครับมันจะไปสั่งค่ายอื่นก็เรื่องของมันครับ นะครับแบนไปเลยครับขึ้นบัญชีดำไว้เลยต่อให้มันจะใช้ user ไหนมา login ก็ไม่ต้องให้มันสั่งครับให้มันหากินเองครับ ให้มันมาแบบผมบ้างครับมาแบบพวกผมบ้างมันจะได้รู้สึกนะครับ ยังไงก็ ขอให้คลิปนี้ครับ ขอให้เจ้าตัวที่สั่งผมนะครับได้เห็นคลิปนี้เหมือนที่เห็นในข่าวด้วยนะครับ มันจะได้รู้ตัวครับแล้วผมก็เมมเบอร์ไว้แล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับ ผมจะโทรไปนะครับพรุ่งนี้ครับ ถ้าพรุ่งนี้ โทรไปแล้วยังปฏิเสธหน้าด้านๆ ผมจะหามาหาถึงที่เลยครับ ผมเอาจริงนะครับ จะเอา แก้วเปล่าสองแก้วเนี้ยมาโยนใส่หน้าบ้านเลย นะครับ จะประจานให้คนแถวนี้ได้รู้เลย นะครับ ว่าสันดานเป็นยังไงครับ ยังไงก็ ขอบคุณนะครับอย่างน้อยก็สั่งเข้ามา ให้ผมได้งานนะครับ แต่ไม่น่ารักเลยที่ทำแบบนี้ครับ ขอบคุณครับ